คุณรู้หรือไม่ว่าปลาที่คุณกินอาจซ่อนอันตรายอยู่ ใช่แล้ว แม้ปลาจะถือเป็นอาหารสุขภาพที่ดีแต่บางชนิดก็มีสารปรอทระดับสูง ซึ่งอาจส่งผลร้ายต่อสมองและระบบประสาทที่น่าตกใจคือปลาชนิดเหล่านี้อาจอยู่ในเมนูโปรดของคุณ แต่อย่ากังวลเพราะเรามีข้อมูลสำคัญที่จะช่วยคุณเลือกกินปลาอย่างปลอดภัยและได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วปลาอะไรบ้างที่มีสารปรอทสูงมาพบกับ ห้า ปลาที่คุณควรระวังเช่นปลาดาบฉลามปลาอินทรีปลาทูน่าตาโตและปลากระทงแทงปลาชนิดเหล่านี้มีเมทิลเคอริสสมะในร่างกายสูงซึ่งอาจส่งผลต่อระบบประสาทและหัวใจในระยะยาวโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเช่นหญิงตั้งครรภ์เด็กเล็กและผู้ป่วยเรื้อรัง แต่ทำไมปลาชนิดเหล่านี้ก็มีสารปรอทสูงปลาดาบและฉลามเป็นตัวอย่างของปลานักล่าที่อยู่ยอดห่วงโซ่อาหารการกินปลาเล็กปลาน้อยจำนวนมากทำให้สารปรอทสะสมในร่างกายสูงขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ปลาที่มีอายุยืนและขนาดใหญ่ก็มีแนวโน้มสะสมสารปรอทมากกว่า แล้วเราควรกินปลาอย่างไร คุณไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงปลาทั้งหมดเลือกปลาขนาดเล็กอยู่ลำดับล่างในห่วงโซ่อาหารหรือมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่นปลาซาดีนปลาทูปลาซาบะและปลาแซลมอนการสลับกินปลาชนิดต่างๆช่วยให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนโดยลดความเสี่ยงจากสารปรอท คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าการกินปลาที่มีสารปรอทสูงน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนคุณเคยระวังการกินปลาชนิดเหล่านี้มาก่อนหรือไม่มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ